สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ วันนี้ผัดวุ้นเส้นให้เด็กๆค่ะ นะคะ ดู อืมทั้งมือทั้งไม้ค่ะคุณผู้ชม อืม โอ้ยกระเทียมสับ ชิ้นย้ายใหญ่ นะคะ อ้าวพอ ผ่อนผ่อนแก๊สค่ะคุณผู้ชม หมู หมูสามชั้น หมูสามชั้นทำอะไรกินก็อร่อยค่ะคุณผู้ชมมีความหอม หอมมัน <laughs> หอมมัน ไข่เป็ดค่ะคุณผู้ชมไข่เป็ดที่สวน ค่ะ หลานน้อยหิวนม หลานน้อยก็หิวนม โอ้ยเลี้ยงเด็กน้อยนี่ค่ะ โอ้ยหยะนม อ่ะแล้วยายดีผัดเส้นวุ้นเส้นอยู่นี่ละใครจะกินนะหนูกินนมมาลูก อ่า เนี่ยค่ะยายผัดเส้นให้เนี่ย จะอร่อยเท่าแม่ครัวที่โรงเรียนทำไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ ซอสก็ผสมกันไว้แล้วค่ะ เพื่อความรวดเร็วค่ะใส่เลยค่ะคุณผู้ชม นะคะ จะรอดไหมคะเนี่ยคุณผู้ชมมือเดียว ทำมือเดียว นะ แล้วน้องกินนมก่อนแล้วผัดวุ้นเส้นนะใครจะกินคะ
ไม่มีแล้ว
ก็รอแป๊บๆสิคะเร่งมืออยู่เนี่ย เร่งไฟ ผ่อนไฟค่ะผ่อนไฟไว้เลยเร่งไฟ ผัดวุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นใส่กะหล่ำ ใส่ซีอิ๊วหวานมากเกินไปค่ะคุณผู้ชม ดำปีปี ว้าวทำอะไรมือเดียวนี้ไม่ถนัดค่ะ นะคะ